สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง FC MotoGP ฮะทักทายทุกคนยามดึกอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ 9 สิงหาคม 2565 ครับใครที่ยังไม่หลับไม่นอนใครที่ยังคงเดินทางหรือว่าทำการอยู่เนี่ยก็ให้ผมนะครับเป็นเพื่อนคุยนะครับมารับชมรับฟังประเด็นเด็ดๆนะครับเรื่องราวทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับการแข่งขัน MotoGP ยังคงเหลือระยะเวลาเกือบๆ2 สัปดาห์นะครับกว่าที่เกมการแข่งขันสนามต่อไปที่ออสเตรียจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งดังนั้นประเด็นต่างๆที่มันมาจากสนามที่ผ่านมาในวัน2วันก่อน หรือจะเป็นอัปเดตข่าวใหม่ๆเนี่ยจะค่อยๆทยอยไปนะครับคงเป็นไปไม่ได้นะฮะที่จะไป ตูมเดียวเนี่ยพูดได้ทั้งหมดนะฮะทุกสิ่งอย่างที่เพื่อนๆอยากรู้ ดังนั้นก็ติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวจะค่อยๆจัดสรรค่อยๆจัดให้กันแล้วกันเนาะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะหลีกทางให้กับนักแข่งรูปหล่อนะครับนักแข่งหมายเลข 12 ของ Aprilia นะครับท็อปกันมาร์ค วินญาเลส ฮอตฮิตเกินเข้าไปคงจะไม่มีแล้วในตอนนี้เพราะว่าหลายๆคนนั้นเพ่งเล็งไปนะครับโฟกัสไปที่ฟอร์มอันร้อนแรงของเจ้าตัวนะว่าเฮ้ยกลับมาแล้วหรือเปล่าเนี่ยท็อปกันคนเดิมกลับมาไหมนะฮะ ทุกคนคงยังไม่ลืมนะครับว่าท็อปกันนั้นครั้งหนึ่งสมัยที่ยัง peak ๆอยู่กับยามาฮ่าเขาก็คืออดีตนักแข่งระดับหัวแถวที่ เรียกว่าเคยพายามาฮ่านี่ขึ้นไปท้าทายแชมป์โลกนะฮะเรียกว่าอาจจะเป็นอนาคตใหม่นั่นก็คือ เมื่อหลายปีมาแล้วนะครับที่อยู่กับยามาฮ่าแล้วก็ในปีที่แล้วนี่ก็แยกทางกันไป จากวันนั้นถึงวันนี้เขาใช้เวลาทั้งหมด 14 สนามนะครับในการที่จะต่อสู้พิสูจน์ตัวเองกับ Aprilia จนมีวันนี้ก็คือการที่จะมีโพเดียมต่อกัน 2 สนามติดได้เนี่ยนั่นก็คือเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับ FC ของนักแข่งคนนี้นะฮะ ก็ออกจากยามาฮ่าไปไม่ได้ใช้เวลานานนะครับไม่ต้องเสียเวลานานก็เรียกว่ากระโดดเข้ามาร่วมใน Aprilia ทันทีจากการชักชวนจากการเคลียร์จากการเบิกทางให้ของเพื่อนซีนั่นก็คือ อเล็กซ์ เอสปากาโลนะฮะเอสปากาโลกับวิลาเลสเนี่ยก็คือเป็นนักแข่งที่เรียกว่าเคยอยู่ในทีมเดียวกันมาก่อนตอนที่อยู่ในซูซูกิหลายๆท่านน่าจะยังคงไม่ลืมใช่ไหม หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปหาประสบการณ์นะฮะ ในสนามเนี่ยโอเคแหละครับเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมานอกสนามก็ยิ่งซีปึ๊กนะครับในเรื่องนี้ก็เลยพอเคว้งจากยามาฮ่าไปเนี่ยอเล็กซ์ เอสปากาโลก็เรียกว่าหาทางเคลียร์หาทางจัดการให้นะฮะ ขับในตอนนี้ก็สบายใจฮะเพราะว่าได้สัญญากันไปเรียบร้อยทั้ง2คนเลยนะฮะได้2ปีครับ2ปีไม่ได้หมายความว่าปีนี้นะฮะหมายถึงว่าปีหน้ากับปีต่อไปนู่นฮะ ก็เรียกว่าสบายใจไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังกันแล้ว14 สนามเนี่ยถือว่ามากว่าน้อยนะฮะทุกคนที่ใช้เวลาเรียนรู้จากสูบเรียงมาสู่วีเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่คนที่เรียกว่าอยู่กับยามาฮ่ามาร่วมๆ5ปีนะฮะ ก็ตีไว้ประมาณนั้นเนี่ย คุ้นชินกับเครื่องยนต์สูบเรียงแล้วก็ไม่เคยมีประสบการณ์กับสูบวีเลยแล้วพอมาขับปุ๊บเนี่ยจะประสบความสำเร็จมันไม่ใช่ ที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆผมยัง ยังมองไม่เจอนะครับถ้าจะหาใครมาเปรียบเทียบจะเป็นเอาทุกวันเนี่ยผมไม่อยากจะเอาโดวิโซโซมาเปรียบเทียบนะฮะ ถ้าให้ผมนึกนะ เท่าที่พอจะนึกได้จริงๆนะใกล้เคียงจริงๆเนี่ยเราไม่ได้เอาหลายปีนะครับเราเอาประมาณสัก4ปี5ปีย้อนหลังมาเนี่ย น่าจะเป็นฮอเฮลอเรนโซไหมฮะลอเรนโซนั้นในปี 2016 เขาอยู่กับ YZR M1 ของ Yamaha ครับ ในปี 2017 เขากระโดดมา Desmosedici GP17 ก็แต่ลอเรนโซจะใช้เวลาไม่นานฮะใช้เวลาแค่ 4 สนามแต่ท็อปกันนั้นใช้เวลาอยู่ 14 สนามถึงเจอโพเดียม แต่กว่าที่จะมีชัยชนะได้ลอเรนโซก็รออยู่นานเหมือนกันนะฮะดังนั้นมันก็ไม่แน่นะครับเราอาจจะมองว่าเอ้าถ้ายกมาเปรียบเทียบว่าลอเรนโซกับท็อปกันเนี่ยอีกคนนึงเนี่ย4 สนามอีกคนนึง14 สนามทำไมท็อปกันถึงนานจังล่ะ มันก็อาจจะมีเหตุมีผลอะไรของมันอยู่แต่ที่สุดแล้วอาจจะตัดสินกันด้วยชัยชนะหรือเปล่าไม่แน่นะครับว่า8 สนามที่เหลือจากนี้ไปท็อปกันอาจจะชนะสนามในสนามหนึ่งก็เป็นได้นะฮะ อันนี้ไม่มีใครฟันธงหรอกผมก็ไม่กล้าฟันธงแต่สิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ดังนั้นถ้าเราจะไปบอกว่าไม่มีทางเนี่ยมันก็คงจะเป็นการไปดูแคลนเขาเกินไปดังนั้นก็ถือว่ายังมาไม่ถึงโอกาสมันก็มีถูกไหมฮะ บางทีลอเรนโซเนี่ยใช้เวลาเร็วในการคว้าโพเดียมแต่ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันกว่าที่จะชนะได้แต่ท็อปกันเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงแต่14 สนามที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นบ้างฮะ เขามีปัญหากับเรื่องของการเบรกถ้าทุกคนยังไม่ลืมนะฮะ เขามีปัญหาเรื่องของการกะระยะเบรกไม่ถูก มันอาจจะมาจากพละกำลังเครื่องยนต์มาจากอัตราเร่งมาจากการกระชากการดีดตัวออกไปของรถเนี่ย character มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับระหว่างสูบ V กับสูบเรียงเนี่ยนะฮะยามาฮ่าอาจจะเป็นรถที่นิ่มนวลนะครับดูเป็นมิตรนะฮะดูขับง่ายนักแข่งแทบจะทุกคนก็จะเห็นตรงกันตรงนั้นแหละครับว่าโอเคล่ะถ้าเกิดว่า ใช้ การควบคุมการพลิกการอะไรง่ายขึ้นเนี่ยอันนั้นคุณจะเอามาใช้กับสูบ V เนี่ยมันก็คงจะเป็นไปได้ยากเป็นไปในตอนนั้นนะฮะเขาก็มีปัญหาตรงนี้แล้วก็มีปัญหากับส่วนหน้าช่วงหน้านะครับนั่นก็เป็นในทั้งหมดแหละ ในเรื่องของระบบเบรกมันก็จะอยู่ที่ด้านหน้าด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องของโชคอัพเรื่องของกริปเรื่องของการยึดเกาะ มันก็จะเป็นปัญหาที่ส่งต่อเนื่องกันมานะฮะเรื่องของเบรกของอะไรต่างๆเนี่ยมาจากส่วนหน้ากันทั้งนั้น มีปัญหาแล้วก็ไม่สามารถที่จะเรียกว่าแก้ไขได้นะฮะแต่จุดเปลี่ยนจริงๆเนี่ย ถามว่ามันค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นไหม มันก็พูดยากนะครับถ้าถามว่าค่อยๆดีขึ้นเนี่ยผมมองว่ามันเหมือนถ้าเรามองเข้าไปเนี่ยมันเหมือนเป็นการก้าวกระโดดแต่มันจะมีจุดเปลี่ยนก็คือ ที่คาตาลุญญาเนี่ยเหมือนจะมีการทดสอบการ test รถในตอนนั้นใช่ไหมฮะแล้วแพ็กเกจใหม่ของทาง Top Gun ที่เราสังเกตเห็นได้ก็คือ การที่ใส่ fairing ด้านหน้าไม่ใช่ปีกนะครับแต่เป็น fairing ซ้ายขวาเนี่ยแต่ทำให้มันอ้วนขึ้นฮะ มันเหมือนมันจะแบบว่าปูดๆนูนๆขึ้นหน่อยนึงนะครับตรง ใกล้ๆปีกนั่นแหละดูรูปทุกคนก็น่าจะเห็นครับ มันจะทำเพื่อการใดเราก็ยังไม่ทราบหน้าตอนนั้นนะฮะแล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นพักเท้า ทุกคนฮะปกติพักเท้าเนี่ยไอ ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นในรถแข่งหรือว่าจะเป็นในรถตลาดทั่วๆไปเนี่ย ติดตั้งแบบไหนมันก็จะติดตั้งเลยนะฮะก็คือขันน็อตยึดติดเสร็จขยับอะไรไม่ได้ปรับไม่ได้หมายความว่าถ้าจะปรับก็คือโอเคละก็คือจะต้องแบบว่าเอามาปรับทีหลังหลังจากลงสนามแล้วใช่ไหม แต่พักเท้าของ Top Gun เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันสามารถที่จะเลื่อนที่จะปรับได้ นะครับสามารถที่จะปรับได้ด้วยตัวของนักแข่งเอง มันก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ พอปรับมาตรงนี้อันนี้ผมแค่พูดนะครับให้ฟังว่ามันจะเป็นในส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่ชัวร์นะว่ามันทำให้ ท่าทางสไตล์การขับสรีระการปรับการจัดระเบียบร่างกายมันดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็คือไม่ทราบแต่เท่าที่ทราบก็คือมันไม่เหมือนกับของเอสปาการโร มันไม่ใช่ระบบแบบว่ายึดติดแบบถาวรไงมันปรับได้โดยนักแข่ง แล้วก็ก่อนหน้านั้นมันก็จะมีระบบ Ride Height Device นะฮะนั่นก็คือการปรับความสูงของด้านหลังรถนะฮะหรือว่าตูดรถเนี่ย ซึ่งมัน ในส่วนของ เอสปาการโร เขาจะใช้ระบบแบบเขาเรียกว่าเป็นอีกระบบหนึ่งใช่ไหมฮะเป็นอีกระบบหนึ่งที่สามารถที่จะปรับได้แต่อีกของ Top Gun อาจจะเป็นอีกระบบหนึ่งนะฮะแต่ระบบนี้มันไปทำให้มีปัญหานะฮะในแซกซันริงเราได้เห็นว่ารถนี่โหลดเตี้ยลงมาเยอะเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าความขัดข้องในตรงนี้ก็ได้นะครับที่ ควบคุมปรับกันได้เองเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะว่า เขาพยายามที่จะปรับในตั้งแต่ที่คาตาลุญญามาเนี่ย แล้วทีนี้มันก็ดี คือที่คาตาลุญญาเนี่ยแล้วก็จะต่อเนื่องด้วยแซกซันริงจะว่าแล้วจริงๆนะครับคือ Top Gun ที่ผลงานก้าวกระโดดก็คืออยู่ในเยอรมนีนะฮะ แม้ว่าเขาจะไม่จบการแข่งขันนั่นก็เพราะว่าไอ้ระบบ Ride Height Device นี่แหละมันอยู่ๆมันเหมือนประมาณว่ามันโหลดลงไปเนี่ยก็คือท้ายนี่ห้อยเลย หวาดเสียวมากฮะตอนนั้นน่ะ ก็ดีนะครับที่ไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเท้าความไปในตอนนั้นเราจะได้เห็นนะครับว่ามันเป็นครั้งแรกที่เขาเนี่ย ทำเวลาในการแข่งขันนะครับเราไม่ได้นับถึงการซ้อมนะ ทำเวลาในการแข่งขันได้ใกล้เคียงเพื่อนร่วมทีมคือเร็วกว่าฮะเร็วกว่าแต่แซงไม่ได้ก็คือจ่อท้ายจ่อตูดของเอสปาการโรเลยครับ จ่อไปแล้วแต่ก็สุดท้ายนะครับวิ่งไปได้ยังไม่ถึงครึ่งทางดีเลยมั้งฮะอยู่ๆรถท้ายมันก็ห้อยก็เลยออกจากการแข่งขันไปในที่สุด ก็น่าเสียดายนะครับคือถ้าเกิดว่า ไม่เป็นในกรณีนั้นไม่แน่นะครับที่แซกซันริงเนี่ยเขาอาจจะมีโพเดียมที่นั่นเลยหรือเปล่า นั่นเป็นสิ่งที่พวกเราคาใจกันอยู่ในณขณะนั้น ก่อนที่แซกโซลิงจะย้ายมาที่แอสเซนนะครับใน race ต่อไปที่เนเธอร์แลนด์ปรากฏว่าเขาจบโพเดียมอันดับที่ 3 ได้ นะฮะ แล้วก็เป็นการทิ้งทวนก่อนที่จะปิดเทอมนะฮะหยุดซัมเมอร์นะครับพักยาวไป หายไปทีนี้กลับมาในซิลเวอร์สโตนก็เป็นหนึ่งในสนามที่เขาถนัดฮะแล้วเขาก็โชว์ผลงานได้ดีตั้งแต่รอบซ้อมรอบ qualify จนถึงออกสตาร์ทแถวหน้าได้เนี่ยนะฮะ แล้วก็ อาจจะมาพลาดนิดนึงนะครับในช่วงของการออกตัวซึ่งมันเป็นสไตล์ของตัวเองของเขาเป็นเอกลักษณ์นะครับที่เขายังแก้ยังปรับปรุงได้ไม่ดีพอสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็กลับมาเร็วนะฮะก็สามารถที่จะกลับมาเร็วก็กลับมาทันนะครับทันเกือบที่จะได้ลุ้นการเป็นผู้ชนะแหละถ้าเร็วกว่านี้หน่อยนึงนะฮะถ้าเร็วกว่านี้สักรอบนึงฮะ หรือเรียกง่ายๆว่าถ้ามีอีกสักรอบนึงเนี่ยอาจจะพอมีลุ้นอะไรประมาณนั้นแหละนะฮะแต่ก็น่าเสียดายแต่ใดๆแล้วก็คือมัน เรียกว่าเหมือนไม่ชนะก็แฟนๆของ Aprilia ทีมงานของ Aprilia ก็โอ้โหนะฮะเรียกว่า เหมือนจะชนะแหละเพราะว่ามันยกระดับมาขนาดนี้มันก็เลยมองเกมไปที่ race ต่อๆไปนะครับที่ Red Bull Ring หรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยว่าเฮ้ย ถ้าแบบนี้นั่นหมายความว่า ท็อปกันคนเก่าคนเดิมนะครับจูนตัวเองได้แล้วหรือยังฮะจูนได้แค่ไหนอย่างไรกันบ้างมันน่าสนใจนะฮะทุกคน ทีนี้มาในส่วนของไอ้ fairing เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรถ้าย้อนไปในความเห็นของเจ้าตัวหลังจากที่เอาเจ้าชิ้นส่วนนะครับตัวนี้นะ part ตัวนี้เนี่ย ติดตั้งตั้งแต่คาตาลุญญาเชื่อไหมฮะทุกคนเขาใส่ตัวนี้ตลอดไม่เอาออกเลยฮะ นั่นมันหมายความว่าเขามีความพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับกับสิ่งที่ทาง Aprilia ได้อัปเกรดตัวนี้มาเนี่ย ในตอนนั้นผมจำได้ว่าเขาบอกนะครับว่ามันทำให้เรียกว่าถ้าในส่วนของทางตรงมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะฮะแม้ว่ามันจะใหญ่จะอ้วนขึ้นเนี่ยเราอาจจะมองว่ามันจะไปเทิดท้าไปต้านลมหรือเปล่าจะทำให้ ความเร็ว top speed ความเร็วไหลปลายเนี่ยมันหายไปไม่เท่ากันบอกว่าไม่รู้สึกอะไรนะครับไม่ได้รู้สึกว่าดีขึ้น หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าแย่ลง แต่สิ่งที่มันเจอกันในทางโค้งนี่ก็คือมันสามารถที่จะเรียกว่า ควบคุมรถได้ง่ายขึ้น มันทำให้รถได้นิ่งขึ้น นั่นก็หมายความว่าในโค้งเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าจากที่เขาอาจจะมีปัญหา กับในช่วงโค้งคือมันไม่นิ่งนะครับมันค่อนข้างที่จะแกว่งพอมันแกว่งมันก็เบรกยากกะระยะเบรกยากอย่างเงี้ย setting ยางกลิบยางหายอะไรเงี้ย พอมาเจอตรงนี้เข้าไปปุ๊บเห็นไหมฮะว่ามันก็คงจะดีแหละถ้าไม่ดีก็คงเอาออกไปนานแล้วถูกไหมครับนี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าครับที่ทำให้ความมั่นอกมั่นใจของเจ้าตัวกลับมา แล้วก็มีความเป็นไปได้อยู่อย่างหนึ่งก็คือการที่เรียกว่าใส่ตรงนี้เข้าไปเนี่ยมันทำให้อุณหภูมิยางเนี่ยมันร้อนเร็วขึ้น คือท็อปกันเป็นนักแข่งที่เครื่องร้อนช้าทุกคนทราบดีใช่ไหมครับตั้งแต่อยู่ยามาฮ่า แล้วก็มาในที่นี่ใน Aprilia เราก็ได้เห็นใช่ไหมว่ามันก็เป็นอยู่แบบนั้นแหละ แต่ทีนี้แม้ว่าเขาจะสูญเสีย อันดับไปในช่วงแรกเนี่ยนะฮะแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าเป็นอยู่ยามาฮ่าเนี่ยสงสัยต้องใช้เวลาพอสมควรใช่ไหมฮะกว่าที่จะขึ้นมาเนี่ย แต่ก็ขึ้นมาได้เร็วฮะขึ้นมาได้เร็วอย่าง2สนามแรกแต่ที่แอสเซนที่เนเธอร์แลนด์แล้วเนี่ย มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับว่า อุณหภูมิยางเนี่ยมันจะได้ที่เร็วขึ้น อุณหภูมิยางหมายถึงว่า ถ้าการแข่งขันในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าอุณหภูมิยางมันไม่ขึ้นสักทีเนี่ยนักแข่งเขาจะบู๊ไม่ได้นะครับ ถามว่านักแข่งแต่ละคนมันเท่ากันไหมใช้เวลาเท่ากันไหมไม่เท่ากันฮะ เรื่องนี้ก็คงจะสูตรใครสูตรมันนะฮะทีเด็ดของใครของมัน ไม่ใช่ว่าทีมเดียวกันอีกคนนึงใช้ medium อีกคนนึงก็ใช้ medium เหมือนกันเนี่ยแต่เชื่อไหมฮะว่าบางคนอาจจะ ต้องเรียกอุณหภูมิยางเนี่ยประมาณ 3-4 รอบในขณะที่บางคนอาจจะซัดจัดหนักจัดเต็มตั้งแต่2รอบแรกก็มีนะฮะ แต่ตรงนี้มันเหมือนประมาณว่าท็อปกันใช้เวลาน้อยลงนะครับอย่างชัดเจนเลยนะครับในการที่จะยางร้อนพอยางร้อนเสร็จปุ๊บกริปยางมันก็มาเลยทำให้ เรียกว่า ก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายก็ขึ้นมาได้ นะครับอาจจะเป็นผลพลอยได้จากเจ้า fairing ตรงนี้หรือเปล่า fairing ด้านหน้านะฮะทุกคน แล้วก็จะมีในส่วนของด้านหลังนะครับที่เหมือนจะไม่ work ยังไงหรือเปล่าปีกโดเรมอนนะฮะแต่ <laughs> เหมือนเอาดูคาติก็เอาไปใส่แทนนะครับแต่ดูคาติก็จะเป็นปีกอีกรูปแบบหนึ่ง ดังนั้นการที่ท็อปกันนั้นผลงานดีในแบบนี้เนี่ยแน่นอนนะครับว่ามันส่งผลโดยรวมกับทีมอย่างชัดเจนเลยก็คือเอสปากาโลนั้นตอนนี้อยู่อันดับที่2คะแนนตามหลังแฟบแค่22แต้มแน่นอนว่า8สนามเนี่ย ไม่ปลอดภัยแน่ๆนะฮะกับแฟบครับไม่ปลอดภัยแน่ๆ เขามีโอกาสที่จะเรียกว่าฉกชิงแชมป์โลกจากแฟบไปได้อยู่แล้วจากเขาเรียกว่า เรื่องของรถนะครับที่มีความได้เปรียบยามาฮ่าอย่างชัดเจนเลยในตอนนี้ความมั่นอกมั่นใจแล้วจะมีเรื่องของระบบ team order เข้ามาช่วยแน่ๆนะฮะ team order นี่มันไม่ใช่จะทำกันได้ง่ายๆนะฮะคือถ้าต่อให้ มีนักแข่ง4คน5คน6คนเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่านักแข่งเขาไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันมันทำไม่ได้ฮะ ยามาฮ่าเนี่ยหมดสิทธิ์ฮะทีมอื่นเขามีสิทธิ์ทำ team order นะฮะเขามีสิทธิ์ที่จะขึ้นมากัน ขึ้นมาไล่กดดันไล่บี้นะครับขึ้นมาบางเหลี่ยมบางลายได้แต่ยามาฮ่าเนี่ยมันกลับระยะห่างของ2นักแข่งใน Factory ทีมเนี่ยมันไกลกันอยู่พอสมควรปัดไปนะฮะตรงนั้นปัดตกไป แต่ในส่วนของท็อปกันเนี่ยเขาก็บอกชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมฮะว่าเขาจะสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมเต็มที่ นั่นก็หมายความว่าถ้ามาในแบบนี้ Aprilia จะกลายเป็นทีมที่เรียกว่ามีเสือ 2 ตัวเนี่ยอยู่ในถ้ำเดียวกัน แล้วก็กลายเป็นเสือ 2 ตัวเนี่ยเขาจะสามัคคีกันเพื่อที่จะขึ้นมาเป็นเรียกว่าเจ้ายุทธจักรนะฮะดังนั้นไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับที่แฟบจะ รักษาแกประยะตรงนี้ไม่ได้นะฮะแล้วก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับที่ดูคติแม้ว่าจะ แรงมากในตอนนี้เนี่ยความมั่นใจของเปโก้เริ่มมาเนี่ยแต่ถ้าเจอการผลึกกำลังของทั้ง 1-2 แล้วก็ 4-1 เนี่ย ถือว่าน่ากลัวมากๆกันเลยทีเดียวนะฮะทุกคน ดังนั้นก็ได้ลุ้นกันแน่นอนนะครับสำหรับ FC ของนักแข่งรูปหล่อคนนี้นะครับท็อปกันมาร์ควินญาเลสนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะครับผมเชื่อว่าแฟนๆในบ้านเราเนี่ยผมเห็นสังเกตเห็นนะว่า ก็ถือว่าเป็นนักแข่งที่มีแฟนๆเนี่ยคอยติดตามอยู่เยอะคนหนึ่งเหมือนกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะทุกคน โอเคครับยังไงก็มาเพิ่มมาเสริมกันในคอมเมนต์ได้เช่นเคยนะครับถ้าเกิดว่าผมอาจจะลืมบอกบางสิ่งบางอย่างออกไปหรือว่าอยากจะเล่าอยากจะสอบถามอยากจะแนะนำอะไรยังไงนะโอเคลากันไปก่อนพรุ่งนี้ว่ากันใหม่สวัสดีทุกคนนะครับ